แล้วก็มาถึงวันที่ต้องสั่ง Green Screen หรือว่าฉากเขียวมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็พยายามจะคิดหาเหตุผลให้กับตัวเองนะครับ ว่าจะซื้อมันมาเพื่ออะไร แต่นะอย่างแรกก็คือเราอยากเล่นนะครับ อย่างที่สองก็คือ เวลาผม conference ผม work from home มาเป็นปีแล้วนะครับ แต่ก็ต้อง call แทบจะทุกวัน ประเด็นหลักๆก็คือว่าบางบางที่ที่ผมนั่งเนี่ยฉากมันรกนะครับ แล้วก็พวก Google Meet หรือว่าอะไรพวกนี้มันไม่ฉลาดพอที่จะตัดฉากหลังผมออกไปได้นะครับ ก็เลยอยากได้ฉากฉาก Green Screen เนี่ยมาลองดูนะครับ แต่ว่าก็คิดอยู่หลายครั้งนะครับ ว่ามันใหญ่มันเกะกะบ้านนะครับ แต่พอดีว่าพบที่มันเป็นม้วนแบบกลมๆได้นะครับ ก็เลยจะลองสั่งมาดูครับ มาดูว่ามัน work ไม่ work ลองดูกัน เดี๋ยวลองแกะเลยนะฮะมาเป็นถุงอย่างนี้เลยนะครับ ความสูงเนี่ยก็คือเกินหัวเข่านะ อันนี้เนี่ยผมสั่งแบบผ้าคัตตอนนะครับ ความสูงความกว้างหรือส่วนที่สูงที่สุดคือ สองเมตรนะครับ สองเมตรคูณเมตรครึ่งนะครับ สวยงาม มีคนอันนี้เขามีบอกวิธีกางวิธีพับมาให้นะครับ เพราะว่ามีคนพูดเสมอครับว่าไอ้แบบเนี้ยพับยาก น้ำหนักเนี่ยผมว่ามีกิโลกว่าๆแหละนะครับ แต่ก็คล้ายๆกับพวก reflect เวลาเราถ่ายรูปอะเนาะมันจะมีร้านหนึ่งใน Shopee อะครับเขาขายดีมากเลยเนาะแต่แบบผ้าฝ้ายอะมันหมดแล้วนะครับ แบบผ้าฝ้ายที่เป็นสองเมตรอะมันหมดแล้ว ก็เหลือแต่เอ่อร้อยเอ่อเมตรห้าสิบนะครับ ผมก็เลยสั่งอีกร้านหนึ่งร้านนี้ก็ส่งเร็วนะ ส่งเร็ว แต่ว่าคนอาจจะซื้อน้อยหน่อยหลักสิบนะครับไม่รู้ว่าคนซื้อหลักพัน แต่ก็เท่าที่จับตอนนี้เนี่ยก็คือว่าโอเคนะ โอเคเลย มีตรงนี้ด้วยคำถามคือทำไมต้องเลือกซื้อผ้าฝ้ายนะครับ มันปกติมันจะมีไนลอนกับคัตตอนนะครับ ไนลอนนะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสะท้อนแสงนะฮะ ในขณะที่ผ้าฝ้ายเนี่ยมันไม่ค่อยสะท้อนแสง ดังนั้นเนี่ยมันก็จะตัดได้เนียนกว่านะครับ แล้วก็สาเหตุที่เป็นกรอบอย่างเงี้ยไม่เป็นแบบเป็นผ้าเนี่ยเขาบอกว่าแบบเนี้ยมันตึงกว่า ดังนั้นนะมันจะเรียบกว่า ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองแกะดู อันเนี้ย โดยนอกเนี่ยประทับใจเลยนะครับ ประทับใจเลย โอเค เป็นเขียวแบบนี้นะฮะ ซึ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ไนลอนจริงนะครับ ไม่ใช่ไนลอนจริงก็น่าจะเป็นฝ้ายแหละ <laughs> ไม่รู้เว้ย เดี๋ยวไม่ถูก มีสองสี แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองกางดู กางออกมาแล้ว ใหญ่เวอร์ ดูตู้เย็น เดี๋ยวมีคนมาส่งของอีกแล้ว รอสักครู่ครับ อันนี้นะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสอง นี่เลย <laughs> โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ แต่ว่าข้อดีของมันนะ เขาบอกว่ามันตึงนะ มันก็ มันก็ค่อนข้างตึงจริงแหละ มันอาจจะมีรอยยับเพราะมันพับบ้าบ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ มันก็สามารถพับได้ แล้วก็ ด้านนี้นะครับ ก็เป็นสีน้ำเงิน ในกรณีที่เราอยากใส่เสื้อสีเขียว อ่า แล้วก็ สีน้ำเงิน ถ้าเราอยากใส่เสื้อสีน้ำเงิน เราก็ ฉากสีเขียว อ่า มันก็มาช่วย บังฉากรถข้างหลังได้เนาะ อ่า แต่ เวลาพับ เขาบอกว่ายาก ในตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจละ <laughs> ยังไง บอกว่า เท่าที่ดูนะ โอ้โห ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายจริง เดี๋ยวต้องดูคลิปครับ บอกเลยว่าสำหรับผู้ชาย รูปร่างประมาณนี้เนี่ย ก็ ก็ ก็พับไม่ง่ายนะ เดี๋ยวต้องไปดูวิธีพับนะครับ เขาเนี่ยมันสูงอ่ะ เนื่องจากมันสูงอ่ะ แล้วพับ โอเค
เฮ้ยได้แล้ว
ผมพับแบบนี้เลยนะ มัวๆ ใช้
ได้เฉย
ใช้แรง คือไม่ต้องดู อันนี้ เอาตามแนวที่เราพับ พับไอเนี่ย พับที่ ในรถเราอ่ะ อ่า เราก็พับแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าเป็นผู้หญิง ผมว่า มีสามีเถอะครับ <laughs> ถ้า ถ้าไซส์นี้นะ พับยาก โอเคครับ หนักประมาณสักสองกิโลได้